ใช่ <laughs> ดีใจแล้วที่ว่าคนว่าแล้วดีใจอ๋อว่าน่าจะอยู่ก็ ดีใจ ดีใจ การใช้จ่ายนี่ก็ หลายเติบอยู่เนาะบ่ทาเนาะ
โดย
กับหนึ่งมาเฮาก็ต่างด้าวต่างชาตินะพี่น้องเนาะ ก็อยู่ก็4คืน1อะไร4คืน5มื้อก็เบิดไปตัดสินใจพาน้องเพิ่นไปพุ่น เพิ่นก็ซอยมาถือว่า โอ้หลายพอสมควรเนาะบ่ทา
โดย รวมทั้งหมดก็
ก่อนอื่นทางน้องก็ขออวยชัยให้พรพี่ขอให้พี่จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเด้ออ้ายเด้อเนาะ
ไปกับ
พี่น้อง สบายดีเด้อกราบทักทายสบายดีสวัสดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะเปิดมาก็ยิ้มเป็นแป้นเลยมื้อนี้ <laughs> โดยก็เป็นว่าเป็นมื้อที่ว่ารอคอยเนาะ ตอนนี้ทางน้องอลิสาเพิ่น สิได้กลับบ้านแล้วพี่น้องเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นเวลาอยู่ห้องหมอกะ4คืน5มื้อเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าบ่ธรรมดาเลยเนาะทางบ่ทานี่อยากเมื่อใจจดใจจ่อแล้วเนาะ ที่แรกว่าสิเมื่อเมื่อวานนี้ <laughs> เมื่อวานนี้ว่าสิเมื่อเมื่อวานนี้แต่ว่าทางหมอเพิ่นอยากห้ามอยู่เนาะเพราะว่าน้องเพิ่นหาก็ได้รับยาฆ่าเชื้อ เดี๋ยวทีนี้ก็น้องเพิ่นก็เป็นไข้นำก็เลยติดตามอาการไปนำกันพี่น้องเอ้ย ก็เลยเมื่อคืนนี้ ต้องจำใจนอนคืนอีกคืนนึงเนาะโดยแล้วมื้อนี้ก็คือ เพิ่นมาตรวจเนาะทางน้องอลิสานี่ก็บ่มีไข้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยคือตอนนี้หัน กลับบ้านได้แต่ว่าเพิ่นสินัดมาเบิ่งอาการอีกอะ ประมาณวันที่5เดือน2เนาะลูกเนาะ
เดือนอันนี้บ่สมุกว่าเดือนนี้เดือนที่มาเลยบ่
ดีใจบ่ มัน แม่น ดีใจบ่ ตอนนี้ก็ถือว่า พาหนะเฮาก็เตรียมเป็นทีมห้อยแล้วเนาะเก็บเป็นทีมห้อยแล้ว
จักหยังยาเนาะ
<laughs> มาก็คือว่าหั้นแหละเฮามาก็มันก็หลายคืนเนาะถือว่าเครื่องใช้ของซอยก็อยาก เมื่อนำแน่เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเฮาก็บ่ได้ถือมานำเฮาก็ต้องได้ซื้อเนาะเพราะว่าพวกใดที่ว่ามันจำเป็นหั้นนะพี่น้องเอ้ย กินก็โละ กินแล้วก็จังเมื่อเด้อกินอิ่มแล้วจังเดินทางบัดนี้ เมื่อบัดนี้ ฮะเช้าเด้อบัดนี้เด้อบ่ต้องมาบัดนี้ เด้อ เฮ้ย ดีใจบ่ น้ำตาเปียกมาแยะอยู่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นย้านเพราะว่าไปถอดเข็ม <laughs> ไปถอดเข็มนี่ก็ถือว่าโอ้ยย้านหลายว่าซั่น ตอนนี้ก็ถือว่า เตรียมเครื่องเตรียมของสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องทางตู้แม่เพิ่นโทรมาก็ดีใจหลายแล้วพี่น้องเนาะหลานสิเมื่อ หามื้อจนจะเข้าฮอดอาทิตย์เนาะโอ้โต
ต้องอยู่นำกันจนสิเป็นไข้
<laughs> เอาไปมาผู้บ่ได้เป็นหยังก็จนสิเป็นนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อีกอย่างทางน้องเพิ่นก็หนึ่งมาก็เพิ่นบ่สบายอยู่แล้วก็ภูมิต้านทานเพิ่นต่ำเนาะบ่าวทา โดย เฮ้ย แข็งแรงก่อนจะกลับบ้านเด้อ บอกแม่ป้าดู สิกลับป้าเด้อเด้อบัดนี้จ้ะ เห็นบ่ เอ้ ทางเพิ่นก็เพิ่งจะมาก็มีแต่คนท้องเสียพี่น้องเอ้ย โอ้ใช้ ใช้ ลูก เซาเด้อบัดนี้เด้อบ่ต้องมาเด้อบัดนี้เด้อเซาเด้อ บ่ เป็นหวัดแท้นี่เนาะหอมแดงก็เอาเข้าไว้ในถุงหมดแล้วอันนี้
ตอนนี้กำลังสิย่างไปหารถ
อ้าวตอนนี้เนาะพี่น้อง ลงมาฮอดแล้วกำลังสิย่างไปหารถ
เออ วาง
ไปด้านเนาะ บ่ถามาหามือบ่เคยลงมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ใช่ดอก กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว ใช่ อีหล่าดีใจบ่ลูกบ่เอ้ยงอกซ้ายงอกขวาอยู่พี่น้อง <laughs> ใกล้แล้วอ้าวดีใจบ่ <laughs> ดีใจ เออดีใจว่าได้เมื่อบ้านเฮาแล้ว ตลาด จ้า ให้ยายลงก่อนแล้วเราจั่งค่อยเมือ
เดี๋ยวนี้เป็นสาวแล้ว
อืมตลาดไหนสมุกนี่
บ่รู้เจ้าสิลงบ่ ลงเบิ่งบ่
เคยมาอยู่บ่บ่
บ่เคยแหล้วเนาะ
คือหยัง
ไป
ก็วัด
ว้ายอ้อๆๆ
เอ๊ะ
ใช่ดอก เปิดภาพมากำลังนั่งรอถ่ารถทัวร์อยู่พี่น้องเอ้ย สบายดีทั้งบ่ท่าเด้อ
สบายดี
ใช่ลูก
สบายดีอยู่
อู้ยหูดังแขบแท้ชูนี่ <laughs> บ่แม่นหยังหูดังแขบแท้นี่ คนอีหยังหูดังแคบแท้นี่ฮึบ่ บ่ฮู้ว่ารถน่าจะออก 11:30 เนาะว่าตอนนี้รถยังบ่ทันได้มาพี่น้องเอ้ย
ต้องลงไปทำไม
ตอนนี้หากัน 11 โมงกว่าใช้ลูกใช้ ใช้เด้ เมื่อยบ่เด้เมื่อยบ่เด้
อยู่ฮ้อนเท่านี้
เมื่อยบ่เด้ ฮ้อนเนาะ เริ่มไข้แน่แล้วเพราะว่ากินยาเลย ใช้ ดีใจอ่ะ ดีใจว่ากลับบ้านน่ะ อ้ายยา
อือฮึ
ยา ดีใจว่ากลับบ้านน่ะ ดีใจว่ากลับบ้านน่ะ
ใส่น้ำเกลือ3ถุงกว่านะ
3 ถุงครึ่ง
เกือบ4ถุง
เฮ้ย
3ถุงครึ่ง
ตึงตึงตึงอะตึงตึงตึง นางเอ้ย กลับบ้านเฮาแล้วใช้ หาพี่หาพี่ หาพี่พี่ หาพี่พี่ ใช้ อ้ายพี่น้องเนาะ บ่สนใจหยังเลยเมื่อยแฮงเพลียแฮงหูดังกะเขียว <laughs> เป็นหวัดใช้ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ อยู่ไสเด้ อ้าวตาหายบ่เนี่ยตา ใช้อีล่ะนี่ๆเบิ่งกล้องนี่เบิ่งนี่อ๋อกำลังเมื่อพี่น้องเนาะ อ้ายกำลังข้ามด่านแล้ว เออ เมื่อแล้วก็ชอบฟังเฮาแล้ว อ้ายมีแฮงนะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ โล่งมุกโล่งใจเลย เฮ้ย ไปอยู่บ้านเพิ่นก็คือเว้าหั้นแหละเนาะมันก็บ่คืออยู่บ้านเฮา ใช่ จะได้บ่ทา
อืม
จั่งใด
อ๋อมีแฮงอยู่
มีแฮงบ่เบิ่งสีหน้าจะบ่เป็นฮอดสีหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าโธ่
เป็นไข้กับ ตอนนั้นจ้ะ
เป็นไข้ตั้งแต่อยู่บ้านนะลูกเป็นต่อก็พาลูกไปพุ่นพ่อก็บ่เซาเป็นพ่อก็เป็นพ่อพี่น้องเอ้ยเอาไปเอามาเป็นนำกันเบิดเลย ใช้ ฮะ จี้ อะจี้หยังลูกอื้อนางเอ้ยปีนนะพี่ปีนนะพี่ปีนมาหาป้าลุงพี่ได้ เฮ็ดหยังน่ะ ฮะ เซาแล้วไข้ เพราะทั้งน้องเพิ่นนี่ก็ยังมีไข้อยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางสาวมุกดาก็นอนก็คือว่าแหละเนาะพี่น้องนอนก็บ่เต็มหลับเต็มอิ่ม เฮ้ยตาก็อยากแดงแน่ใช้ลูก หึ ใช่อยากนอนแล้วพี่น้องเอ้ยพู้ <laughs> อดเอาลูกใกล้สิฮอดบ้านเราแล้วใกล้สิฮอดเออใกล้สิฮอดบ้านเราแล้ว
โทรศัพท์ตอนบ่ ของข่อยบ่ได้ได้
ฮอด ฮอดแล้วฮอดแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะเกียมลงเกียมลงบาดนี้ใกล้แล้วใกล้สิฮอดเรือนแล้วอดเอาลูก <laughs> พี่น้องเอ้ย อยากนอนบ่ลูก ใกล้สิฮอดแล้วอดเอาอดเอา กำลังสิเมืออันเซโนพี่น้องเนาะเดินทางมาเซโนบัดนี้ รถโดยสารบัดนี้ก็ถือว่า
ของมีแต่ของ
เนาะที่สุดอันนี้พี่น้องเอ้ยผู้ อยู่ดอกอยู่ดุมก็เต็มอยู่เนาะติดรถติดราง มีแต่ของผ้าห่มผ้าห้องผู้เต็มอยู่เนาะเรารับเอาแบบส่งอันนั้นได้เนาะเบิ่งเขาลูกค้าบ่มีพี่น้องเอ้ย
มีแต่ของ
เพราะว่าให้ขาประจำที่ว่าเพิ่นเคยมาเอามื้อนั้นเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นหาก็เมือฮอดเซโนว่าซั่นโอ้เดี๋ยวอ้ายสิให้หมู่อ้ายไปรับเอาเด้อว่าซั่นเนาะ มาก็มาโตโหเนาะเครื่องของน้องกึกกระทึก อีหล่าอยากนอนบ่ลูก อยากนอนบ่เมื่อยบ่ลูกบ่
หือ
ตาอยากนอนได้บ่ถ่ายเบิ่งนี่ <laughs> เออบ่
สู้ๆลูกสู้ๆอย่าทำมา
เอ้ยอดเอาเด้อ อยากนอนได้บ่ถามมาเสียลูกนอนไหม
เออไปเที่ยวประเทศไทยก็เศร้านั่นแหละ
ไปเห็นน้ำโขงแล้วเศร้าบ่บัดนี้ฮะ
เฮ็ดน้ำของก็เศร้าแหละ
เศร้าเลยมึงเด้อ
เออหากะฮอดอัน
เอาบ่รถนี่ รถถีบไฟฟ้าเอาบ่
<laughs> หากะฮอดเซโนเนาะพี่น้องให้ทางน้องเพิ่นมาเอาได้มาฮอดแล้วเด้ ว้าจนเมื่อยจนเพลียเบิดพี่น้องเนาะคนบ่เป็นก็เพลียนำกัน อ้าวกลายไปยั
ใช้ไปพุ่น
ง
ยาวพุ่นแล้ว
เออ
เออจอดพุ่นเลยก็ได้
ย่างไปเลยเออไปไปเอ้ยเซิกกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อโดย
แดดคนนั่นแหละ โอเคโอเคอ่ะโอเคเศร้าไว้บัด
โดย ใช่ละ เมื่อยบ่ ละเมื่อยบ่อดทนเด้อพู้นรถก็จอดไกลซ้ำ หากะตื่นนอน
อ้าวเดี๋ยวลูกไปเรื่อยแล้วดู
เมื่อยบ่ลูก ใช่ เมื่อยบ่ เมื่อบ้านเฮาเด้อก็สิฮอดแล้วเด้อ
เอาขึ้นไปไหม
ไปไป เออจะจับ ฮึบ แดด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 เมื่อแล้วเมื่อบ้านเฮา
ใครละบ่นางฮะ
อ่า
ใครแน่แล้วซะ
อ่า
เช้าแล้วซะ ใช่แล้ว ฮ้อนบ่อีหล่ะฮ้อนบ่เมื่อยบ่ลูกบ่ แต่หากะตื่นนอนพี่น้องเอ้ย
อดเอาอดเอา ไปนะ
เมื่อยบ่ ฮะซึ้งบาดนี่ มาซึ้งบาดนี่เอ้ย จำได้บ่พอน้องเอวินนะฮะพอน้องเอวินมารับนะ จำได้บ่
เจ้าว่าเด้อไว้เด้อตามได้เด้อ
เออ
ต้องกินมาจังซี่ก็ได้ เออ มีกินอยู่บ่อยู่งานน่ะ
ยังเครื่องตุกนะ
อืม
ปั๊มน้ำมันนั่นบ่แม่น ค่ายทหารปิด
เอาน้ำมาบ่
อืม
เอาคือบ่เอากระตุกลงซะ
บ่อันไกลๆมาได้ว่าคิดว่าปั๊มมันค่ายทหารซะนะ
โอ
มันปิด้
ก็บอกอยู่สิบนเฮืองนะ
ไม่ว่าแววอยู่มันบ่
อืม ไปเด้อ แหมฮอดบ้านแล้ว
นั่นเขาย่อเอง
ใกล้สิฮอดเฮือนเฮาแล้ว
อยู่ค่ายทหาร
มาอยู่สิบุญเฮืองหั้นแหละ
อยู่อันครัวนะเขาเจ้าย่อเองประมาณ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิฮอดบ้านเฮาแล้วอด
แววกันบ่
ใช่
เฮ้ยอดทนลูกอดทนใกล้สิฮอดเฮือนเฮาแล้วใกล้สิฮอดเฮือนเฮาแล้ว
ทนอดทนอดทน ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เมื่อยเลยเบิ่งหน้าใช่ดอก อ้าอย่าว่าแต่โตนะแม่ก็เมื่อยคือกันเด้นี่นะ
มันหลายปานใดบ่
ผมก็อาบน้ำ4-5 มื้อเลยสิตาย
บ่ทาจนบูดบ่แล้วบ่ทา
เพราะ
<laughs> ว่าเพราะน้ำเพราะใน
หนาวเป็นไข้อาบน้ำจุบน้ำก็จอง
ว่า ไปเฮ็ดได้ลูกอย่าไปจับเลย จะได้บ่ทา ฮะมีแฮงนะบ่บัดนี้
ซ่า
เออ เออ
อืม
ไปจม อยู่พี่น้องเอ้ย คือใจเพิ่นสิลุยสิขาด
เมื่อยนะ
ไผสิอยากอยู่เนาะ
เมื่อยเราอยู่เฮาเป็นไข้อยู่บ้านอยู่แล้วไปวันนี้นะ
โดย
วันนี้ก็ห่างไกลเฮา มันบ่นั่นน่ะ
คันจะว่าแล้วก็ร่างกายบ่แข็งแรงแหน่ก็ไปอยู่แบบ
อืมเพราะแล้วก็
อันน่ะแออัดแหน่ก็เมื่อยเนาะ
แต่ก็ทหารกับทหารป่วยเนาะเอาไป
ทหารป่วย <laughs> ดีแต่บ่เข้าน้ำเกลือน้ำลูกพี่น้องเอ้ย
เอาสีขาวมันก็บ่ไหวหรอกมันแพงโพด
<laughs>
คะแนนลูกเซา
เลย โอ้ลูกชาวแบบพ่อเป็นต่อก็บ่ไหวคือกันเด้อเนาะ
พอ
<laughs> เซาผู้หนึ่งว่าเป็นผู้หนึ่งเนาะ
เอาผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ไข้นะเขาอดเขาหัวตัวหนึ่งได้ได
อืมเด็กน้อยมันทนบ่ได้เนาะ
เอาเขาจักบ่นั่นบ่นี่
ก็เด็กน้อยบ่รู้จักเนาะอัน ถ้าผู้ใหญ่เราก็คือว่าหั้นแหละพี่น้องก็เป็นนั่นเป็นนี่ว่าถามนั่นนี่รู้จักเก็บจักบอกอยากกินนั่นกินนี่ก็บอกได้เนาะเด็กน้อยน่ะมีแต่ให้กับอันนี้แหละ กินแล้วก็นอนแล้วเว้าบ่เป็น เอ้าใกล้แล้วใกล้สิฮอดเรือนแล้ว
เปิด
ไส หึอย่าไปอมมือมันสกปรก มือบ่ได้ล้าง มื้อนี้ก็เป็นมื้อบุญพี่น้องเนาะเดือน3ออกใหม่3ค่ำ เมื่อขี่บักตะรูดบ่ฮะเมื่อบ่
น้องอีเวนต์ก็ยังเมื่อได้น่ะ
เออไส แวะซื้อน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยแป๊บหนึ่งอีหล่ะ นางเอ้ย ไปไสไปไส มาเด้อมาเด้อ เออมีแฮงนะบ่น่ะเออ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 ไส อ่ะ ใช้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 เมื่อยบ่ลูก มันบ่ได้เมื่อยเด้นี่น่ะผู้คานไปแล้วกองก้นก้นมันเลยนี่
อืม
อ้าว
อืม
เอออ้าวเฮ็ดหยังบาดนี้อ้าว
อืม
ญาติอันนั้นนำพ่อน่ะอือหือ
อืม อืม
ใช่เบิ่งดูเช็คดูไขมันยังอยู่บ่ไขมันเผาผลาญหลายเติบได้ไขมันนะฮะ
อืม
อ๋อ ฮะ
อืม
เอ้ยตายแล้วพี่น้องเอ้ย
อืมอืมอืม
ใช่ใช่ใช่ มาพี่มาพี่บินมาพี่อีหล่าเอ้ย
อืม
นางน้อยเอ้ย
เดี๋ยวไปลูกมือ
ใช่ใช่บอกป้าลุงนะแม่ใครแน่ล่ะบอกฮะ อ้ายท้องยังอยู่ใหญ่เฮ้นี่ท้องยังไงเฮ้นี่ฮะ
แม่มันบอก อืม
มันเนาะแล้วมือไทยมา
<laughs> น้อย ไขมันเนาะน้อยๆก็มีไขมันว่ามีตู้ว่าเบิ่งแน่น่ะ
อืม
เอ้ย
อ่าแล้วไป
ได้ๆถ้าเพิ่นเอาขึ้นเบิดก่อนเบิ่งได้บ่ถ้าลูกตกปองได้
มันเกิด
อืม
พวกกินมันบ่ทัน
อืม
ไอ้คน
อืม
ไปบ่
อืม
ฮะ ใช่ <laughs> ดีใจแล้วที่ว่าคนบ้านแล้วดีใจอ๋อว่าน่าจะหยุ่ม <laughs> ดีใจอ่ะ ดีใจอ่ะ ไปบ่มีเขียวมามันมีเขียวสองเหลี่ยมอยู่นี่บ่ไปมันบ่มีเขียวมามีเขียว ตึ๊ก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  นี่ อาจังเลยได้ได้ อาจังเลย อันนี้อันนี้ บ้านเมืองเอ้ย
เห็นไหม
อย่าอม no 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 อัน no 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 อัน no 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 อัน no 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 อัน no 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 no
อ้าว
อ่ะ อ่ะ
เอาพอไปเบื้องหลังกันนะ
ไปไปไปมือบัดนี้ ไป เอาแพ้นี่ มาฮอดแล้ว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 โอ้ย ฮอดแล้ว มาฮอดแล้วเฮ้ยดีใจจังเลย ฮาตะ มือลมมือนั่นพี่น้องเนาะบ่ได้เก็บเลยผู้ จอแตกเลย ฮาตะ ใส่ดอก เดี๋ยวไปเบิ่งมันนะอีตูนะ ใส่ได้ละบ่ได้ละบ่จื้ออยู่บ่เฮือนเฮานี่ฮะ จื้ออยู่บ่เฮือนเฮานี่ มาแล้วเฮ้ย ฮาตะ เฮือนพายอู้มีแหงเด้ ผู้พวกเนี่ยพ่อกะ มาฮอดเฮือน ใส่ใส่ เฮ้ยใส่ลูก เฮ้ย ว้ายเห็นกระตุกบ่นี่ ฮะ มีแหงเห็นอยู่บ่นี่ ใส่ เฮ้ยเมื่อยบ่เมื่อยบ่เฮ้ยอารมณ์ดีแท้มาฮอดเฮือนนี่โโอ้ ตีกระตุกให้เบิ่งอีกใช้เบิ่งดูค่ะ มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยหาก็มาฮอดเฮือนเนาะมานี่ก็หาวดองๆพี่น้องเอ้ยซื่อๆซื่อๆเนาะเพิ่นดีใจเห็นเฮือนเพิ่น ดีใจบ่ ฮะ ใช่ เอ้ย บ่ได้เมื่อยบ่เนี่ยผมตั้งบ่ได้น่ะเฮ้ย ฮะ ฮ้ายอ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะหาก็ฮอดเฮือนฮอดซาน เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดีเด้
โดยเปิดภาพขึ้นมากะนี่แหละพี่น้องเนาะพร้อมหน้าพร้อมตากัน
อเนาะ
เอาบัดนี้หันมาเว้ากัน <laughs> เป็นจังได๋บ่ล่ะ
เออ เย็นข้างในสามุกเลย
คุยมาฮอดเฮือนเฮาน่ะเย็นมีแฮงคือจังว่าหันใจปลอดโปร่ง <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โล่งเนาะ <laughs> คือว่าแล้วเนาะอยู่โรงหมอเนาะมันก็แออัดอยู่แล้ว คนเจ็บคนไข้
เออนี่ใช่บินได้บ่ท่าเอามาดูถงกันไปเอาไป กะตอนนี้ก็ถือว่าฮอดเฮือนฮอดซานแล้วเด้อพี่น้องเนาะ แจ้งทั่วถึงกันพี่น้องเนาะ อยู่โรงหมอ4 คืน 5 มื้อพี่น้องเนาะ อีก2 มื้อก็ฮอดอาทิตย์ป้าถือว่าตั้งแต่เกิดมาเป็นตัวคนพี่น้องเอ้ยบ่เคยไป อยู่ห้องหือห้องหมอโดนนานปานนี้จักเทื่อเนาะเอาแต่นี่ต่อไปก็ ขอเข็นเอ็นให้ก็ ให้ไปเนาะบัดนี้ให้ช่วงให้เซาบัดนี้ทางคนน้อยเฮาก็
ให้เบิดเนาะมันนี่เนาะ
ถือว่าโอ้พี่น้องเอ้ย เป็นครั้งแรกในชีวิตเนาะได้นอนโรงหมอมุกดาหาร ถือว่าการใช้จ่ายนี่ก็ เบิด หลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็เป็นบินที่ว่า จ่ายเงินของน้องอลิสาเพิ่นเนาะ ก็เป็นจำนวนเงิน
ตัวนี้บินเพิ่นเนาะ
ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ 15,284 บาท
บ่รวมค่ากินค่าอยู่
บ่รวมค่ากินค่าอยู่อันนี้เฉพาะค่าหืดค่ายา แต่ว่าค่ากินค่าอยู่อีกก็ซื้อเครื่องคนน้อยเฮาเนาะซื้อนม ซื้อนั่นซื้อนี่กับอีกอย่างก็เฮาไปนี่ก็ ของใช้ทุกสิ่งทุกอย่างก็ เฮาก็บ่ได้เตรียมพร้อมไปเบิดทุกอย่างเนาะ
แม่น
ก็ตัวใดมันจำเป็นเฮาก็ไปซื้ออยู่พุ่นนำพี่น้องเอ้ย ถือว่าเบิดค่าอยู่ค่ากินนี่ก็ ประมาณ ตีเป็นคร่าวๆนี่ก็ประมาณ 20,000 ต้นๆเนาะรวมค่ากินค่าอยู่พี่น้องเอ้ย
ว่าหลายพอสมควร
โดยแต่ว่าเฉพาะค่ากินเฮาก็ส่วนหนึ่งอยู่แล้วก็ ซื้อเครื่องใช้ของสอยคนน้อยเพิ่นนำเนาะไปพุ่น
ได้เพิ่นมามัน
<laughs> มากะหันแต๊ดๆพี่น้องเนาะถือว่าการใช้จ่ายนี่ก็ หลายเติบอยู่เนาะบ่ทาเนาะ
เนาะ
กับหนึ่งมาเฮาก็ต่างด้าวต่างชาตินะพี่น้องเนาะ ก็อยู่ก็4 คืน1อะไร4 คืน 5 มื้อก็เบิดไป 15,284 บาท บิลเงิน อ้าวก็ เงินจำนวนนี้เนาะพี่น้อง ทางสาวมุกดา บ่ได้ออกจักบาทตั้งแต่ กินอยู่เนาะ ค่าหืดค่าหมอ ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นเงินทางอ้ายใหญ่ใจดีเฮาอยู่ทางฝั่งไทยหรือว่าอ้ายฮักทางบ่าวทาเพิ่นเนาะที่ว่าเพิ่นได้สุดได้ซอยค่าหืดค่าหมอค่ายาทุกสิ่งทุกอย่างบ่ได้ให้ออกจักกีบจักบาทเนาะ
โอ้ ค่าเดินทางค่าอิหยังเนาะทุกอย่างเลย
โดย กะโอ้พี่น้องเนาะกะ จัก สิตอบบุญแทนคุณอ้ายเพิ่นได้ใดพี่น้องเนาะกะเพิ่นก็ดีกับครอบครัวเฮาหลายเนาะบ่าวทา
โดย
คือตอนแรกเพิ่นก็ได้โอนเงินมาให้จำนวน 3,000 บาทพี่น้องเนาะก่อนตอนที่น้องเพิ่นไปหาหมออยู่ทางฝั่งลาวเฮา บัดนี้อ้ายเพิ่นเขียวอยากให้ไปหลายมื้อแล้วเนาะตั้งแต่น้องเพิ่นเป็นได้มื้อที่สองเนาะแต่ว่าทางสาวมุกดาก็เลยว่าเออเดี๋ยวขอ อยู่อันน่ะรักษาอยู่บ้านเฮาก่อนเผื่อว่าเพิ่นดีขึ้นเนาะแล้วบัดนี้พอรักษาไปก็บ่เซาเพิ่นก็เลยบอกสาวมุกดาเดี๋ยวอ้ายจัดการให้ทุกอย่างเลยให้ รีบพาน้องเพิ่นไปหาหมอเนาะเพราะว่าทางอ้ายเพิ่นก็เห็นก็ดูตนน้องเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็ย้านแบบเป็นหยังร้ายแรงอะนะ <coughs> กับอีกอย่างก็ คือว่าละการรักษาอยู่พุ่นมันก็เนาะดีหั้นนะพี่น้อง
โอเค
เลยบัดนี้ทางสาวมุกดาก็เลยตัดสินใจพาน้องเพิ่นไปพุ่น เพิ่นก็ซอยมาถือว่า โอ้หลายพอสมควรเนาะบ่ท่า
เนาะ รวมทั้งหมดก็ เท่าไหร่สมมุติ
33,000 พี่น้องเนาะเพิ่นก็
33,000
ผากมาเทื่อละหมื่นเทื่อละหมื่นเทื่อละหมื่นสามเทื่อเนาะแล้วก็ก่อนแรกๆก็3,000ทางสาวมุกดาก็โอ้ยถือว่า จักสิตอบบุญแทนคุณอ้ายเพิ่นได้ใดเนาะก็ดีมกดีใจเนาะที่ว่าเพิ่นได้เบิ่งเห็นหรือว่า ได้สุดได้ซอยทางครอบครัว สาวมุกและก็บ่าวทาเนาะก็ทางน้องก็บ่มีหยังตอบบุญแทนคุณอ้าย
โอ้ย
ทางน้องก็มีแต่ขออวยชัยให้พรอ้ายเด้อทางอ้ายใหญ่
ก็อยู่ดีมีแฮงเนาะ
ใจดีเฮาอยู่ทางฝั่งไทยเนาะ อ้าวก่อนอื่นทางน้องก็ขออวยชัยให้พรพี่ขอให้พี่จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเด้ออ้ายเด้อเนาะนอนหลับก็ขอให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบนมือมาก็ขอให้ได้แก้วมณีโชคโทษให้อย่าให้มาพานมารให้อย่าให้มาเบียดขี้เดียดจังใดอย่าได้มีมาใกล้เด้ออ้ายสุดซอยมาส่ำใดก็ขอให้ได้กลับคืนไปหาร้อยเท่าพันเท่าอ้ายสิเฮ็ดธุรกิจการงานอันใดก็ขอให้ราบรื่นเจริญรุ่งเรืองไปมื้อหน้าเด้ออ้ายเด้อเนาะท้ายนี้ก็ขอให้อ้ายมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาหายจากพยาธิโรคาเด้อสาธุ
สาธุเนาะโดย
ดีใจจน แต่คือว่าน้ำตาจนสิออกพุ่นน่ะพี่น้องเนาะแบบว่าแบบ ดีใจที่ว่าเพิ่นได้สุดได้ซอยเนาะแล้วก็ทางพ่อฮักเฮานำเพิ่นก็ได้สุดได้ซอยมาคือกันพี่น้องเนาะตอนนั้น หมออยู่บ้านนี่ก็จำนวนเงิน 5,000 บาทพี่น้องเนาะแล้วก็ทางแม่ตู้น้องอาลิสาเพิ่นเนี่ยก็ซอยมาคือกันพี่น้องเอ้ยก็ดีมกดีใจเนาะโอ้ก็ให้ทางท่านทั้งสามเพิ่นก็อยู่ดีมีแฮงเนาะบ่าวทาเนาะมีแต่ความสุขความเจริญเด้อเนาะเอาโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็
โอ้ย
ทางสาวมุกดาก็สิได้ปิดคลิปเพียงส่ำนี้เนาะมีแต่ว่า ขอบมุกขอบใจ FC เบิดสุขุสุคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง
เป็นกำลังใจพวกเราเนาะ
เบิ่งคลิปเนาะเบิ่งโฆษณาให้แล้วก็เป็นกำลังใจตั้งแต่ต้นจนฮอดปัจจุบันนี้พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ทางอาการน้องอลิซานี่ก็คือ หลังจากที่ถ่ายท้องเนาะตอนนี้ก็ถือว่าดีขึ้นหลายแล้วพี่น้องเนาะแล้วก็บ่สบายเป็นไข้เนาะถือว่ามานี่ก็ไข้ลงแล้วพี่น้องเนาะไข้ลง37แต่ก็บ่ถึงขั้นว่าลง35 36เนาะก็ อาจจะคร่าวๆว่าเพิ่งจะเซาไข้หั้นนะพี่น้องเนาะโดยเอ้าโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปหาอาบน้ำอาบในก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี